ครับ ช่วงเย็น ช่วงเย็นนะก็ยัง ต้องอีกหนึ่งซองนะครับชิวๆอย่างนี้เนาะพักผ่อนหลังจากออกกำลังกายแล้วอาบน้ำมาท่าแล้วนะ ก็นี่เลยครับบราโซแม็กอีกสัก หนึ่งซองก่อนนอนครับนะฉีก ชงดื่มนะ คุม หิวคุมอิ่มคุมหุ่นโอ้คุมทุกๆอย่างเลยนะครับ นี่ อีกสักหนึ่งแก้วครับตอนเย็นอย่างนี้ฮะแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ตัดต่อรายการส่งสถานีทั่วประเทศครับ อันนี้น้ำร้อนก่อนนะครับชงน้ำร้อน นะชงน้ำร้อน หลังจากเราได้น้ำร้อนแล้วนะครับ นี่ นะใส่น้ำเยอะๆนี้จะทำให้สมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดในนี้ออกฤทธิ์ทางยาครับหลังจากนั้นก็ไปใส่ในน้ำแข็งครับ นะเทเข้าไปในน้ำแข็งเลย เทเข้าไป นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้โห นะครับ อือหือ นี่เลยครับ นะ จะบอกให้เลยว่าเดี๋ยวจะมีความรู้สึกไงไม่ลองไม่รู้ครับนะ คุมหิว คุมหุ่นคุมหุ่นคุมหิวซองเดียวเอาอยู่ครับตอนนี้ขอให้ทุกท่านนะก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกๆเย็นก็จะมาทำอย่างนี้ให้ดู นะนี่ เห็นไหมตอนนี้กำลังตัดต่อ นะครับ ก็ตัดต่อรายการส่งไปยังตามสถานีต่างๆครับตอนเย็นๆอย่างนี้จะตัดต่อรายการนะครับ กลับมาดูอ๋อ นี่คุมหิว คุมอิ่มคุมอิ่มคุมหิวซองเดียวเอาอยู่กับ เบลโซแม็กชาไทย ดังไกลทั่วโลกครับสวัสดีครับ